สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งไก่ไข่ที่เลี้ยงไว้กินไข่ในครัวเรือนนะครับ <coughs> อันนี้เลี้ยงไว้หกตัวครับ ใส่ช่อง ช่องละสามครับ <coughs> กระบอกน้ำผมก็จะเป็นเอาตะปูนะครับ ตะปูงอขึ้นมา ใส่ให้กินสองตัว มื้อนี้ไข่ก็สี่หน่วยแล้วครับ ปกติก็ได้ห้าหน่วย หกหน่วย แต่ว่าก็บ่ต่ำกว่าห้าครับ ไก่หกตัวนี้ บางมื้อก็ได้หกหน่วย แต่ว่าหลักๆ ก็ห้าหน่วยนั่นล่ะ <coughs> น้อยมื้อที่จะได้หกหน่วยจั่งซี้ครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ อาหารสอบหนึ่งก็400 บาท 410 บาท อาหาร 410 บาท แล้วก็ไข่สอบหนึ่งนี่จะให้ไข่อยู่ประมาณ 7 ถึง 8 ถาด ขายนำบ้านถาดละ 100 ก็เท่ากับว่าได้ 700 ถึง 800 อาหารแค่ 410 บาท ก็ถือว่ามีกำไรครับ แล้วก็กินในครัวเรือนนำ บ่ขาดทุนครับ เพราะว่าเราบ่เลี้ยงหลาย ผมเคยเลี้ยงหลายแล้วครับ คือมันบ่ได้ค่าอาหารเนาะ อันนี้หกตัวบ่ไข่ตัวหนึ่ง ถ้าเป็นหลายกว่านี้ก็จะมีตัวบ่ไข่หลายกว่านี้ มันก็จะกินอาหารสิ้นเปลืองไปซื่อครับ ผมก็เลยเอาเลี้ยงแบบซี้ พอประมาณครับ <coughs> ส่วนขี้ก็จะขี้ลงพื้นดินจั่งซี้ครับ ก็จะเก็บออกเรื่อย นี่จักหน่อยช่วงบ่ายๆ แดดก็จะเข้ามาส่องตรงขี้เขา ก็จะเฮ็ดให้แห้ง เฮ็ดให้บ่เหม็นครับ เราก็จะกวาดไปใส่ป่าหญ้านี่ครับ ป่าหญ้าข้างหลัง เขียวงามขนาดครับ <coughs> กรงผมก็เฮ็ดง่ายๆ เป็นไม้จ้อยนะครับ เป็นไม้จ้อยตามร้านวัสดุเฮา เอามาตัดแล้วก็ใส่ปืนลมนะครับ ยิง ง่ายๆ ครับ ยิงบ่กี่ดอกก็อยู่แล้ว <coughs> น้ำหนักเบา ตัวนี้ก็เป็นกระเบื้อง กระเบื้องเก่า ก็เอามาพาด พาดไปซื่อนะครับ เอาเชือกมัด ส่ำนี้ก็อยู่แล้ว นี่ครับ ก็เป็นกรงไก่ กรงไก่เก่า ผมก็มาปาดเคิ่ง ให้เหลือสามช่อง แต่ก่อนมีหกช่องเนาะครับ กรงหนึ่ง ผมก็ตัดออกให้เหลือสามช่อง นี่ก็มาเฮ็ดโครงขึ้นแนวนี้ครับ สบายครับ เลี้ยงง่ายๆ ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้ผมก็เพิ่งลงครับ ผมก็ว่าอยากลองขยายเบิ่งอีกอยู่ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งก่อน เพราะว่าเคยเลี้ยงหลายแล้วก็มันบ่ได้ทุนค่าอาหาร เพราะว่าผมให้กินอาหารอย่างเดียวเลยครับ ผมก็จะใส่ไว้ แต่ว่าก็นี่ครับ ใส่ไว้เบิดมื้อเลย แต่ว่าถ้าเขากินตัวเก่าบ่เบิด ผมก็บ่ได้เติมนะครับ ผมจะบังคับให้กินม้วนเก่าให้เบิดก่อน ก็จั่งจะเติม ก็ถือว่าดีอยู่ครับ <coughs> เหมาะสำหรับแบบผู้ที่อยากเลี้ยงไว้กินในครัวเรือน ก็ ถือว่าโอเคครับเลี้ยงส่ำนี้ก็จัดการง่าย ถ้าเลี้ยงหลายเราก็บ่ไหวเนาะ อันนี้ก็ดูแลง่ายๆก็ เกลี่ยอาหารเฉพาะช่วงเช้านะครับช่วงแลงบ่ได้ให้ให้เวลาเดียว ช่วงเช้าเขาก็กินอยู่เบิดมื้อแล้ว ส่วนเรื่องน้ำนี่ก็ เป็นกระบอกน้อยแหน่เราก็ เติมเช้าแลงก็ถือว่า มันได้มาดูแลหลายอยู่ก็ถ้าเราบ่อยากดูแลหลายเราก็เพิ่มเป็นกระบอกใหญ่ก็เท่ากับว่ามื้อหนึ่งเราดูแลแค่ช่วงเช้าแค่นั้นช่วงแลงก็มาเก็บไข่ส่ำนี้ครับ ขี้นี่ก็เอาออกอาทิตย์ละเทื่อก็ได้มันก็บ่หลายโตแรงมันก็บ่ส่งกลิ่นแรงครับเพราะว่ามันไก่หกตัวเนาะไก่บ่กี่ตัว ครับ จั่งใดถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ